ส่วนทางจังหวัดแพร่นะครับได้มีการเดินหน้าผลักดันครับในการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับลงพื้นที่เก็บข้อมูลจากการบุกรุกพื้นที่ป่าและมาตรการในการป้องกันไฟป่าครับเพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีในการแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดครับ นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ประชุมคณะกรรมการการผลักดันการดำเนินงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบที่ศาลากลางจังหวัดแพร่เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนระดับจังหวัดส่งเสริมให้ประชาชนหน่วยงานของรัฐภาคประชาชนร่วมป้องกันและปราบปรามการทุจริต
โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จังหวัดแพร่พบว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถูกกล่าวหามากที่สุด สิบหก เรื่องค่ะ รองลงมาเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เจ็ด เรื่อง หน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคม ห้า เรื่อง และหน่วยงานกระทรวงศึกษาธิการ สอง เรื่องนะคะ หน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สอง เรื่อง กระทรวงมหาดไทย หนึ่ง เรื่อง และส่วนราชการอื่น สอง เรื่องค่ะ ซึ่งสำนักงานปปช.จังหวัดแพร่เองได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง หนึ่ง เรื่องก็คือมาตรการป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์ที่ดินของรัฐโดยมิชอบ กรณีการบุกรุกและใช้ประโยชน์ที่ดินเขตป่าไม้ และแนวทางการจัดทำมาตรการป้องกันไฟป่าและหมอกควัน โดยลงพื้นที่รับฟังปัญหาจากทุกภาคส่วนนะคะ เพื่อจะเสนอคณะกรรมการปปช.และเสนอมาตรการต่อคณะรัฐมนตรีในการแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดค่ะ